กระทิงอะไรมันมาเดินแถวนี้วะ
ค่ะทุกคน
มาดูทักษะของคุณน้องใน สอง มันแบบอย่างเยอะ ไปดู
อุ้ยน่าจะมีน้ำอ่ะตรงนี้ พี่อิ๋วหรือว่าพี่อิ๋วกับพี่วุฒิมาพักโรงแรมนี้ไหม
แบบต้องอ้อมโรงแรมไป
ค่ะทุกคน แกก็บอกว่า
ไปโดยสัญชาตญาณ
ใช่เราจะใช้สัญชาตญาณของเรานะ มันไม่ใช่ทางสำหรับการให้คนมาเดินเที่ยวนะพูดถึงนะ
ว้าว
หาทะเล
แหลมกระทิงในวันหยุดนะครับ มากับเดอะแก๊งนะครับ ต้องใช้ทักษะในการไต่ก้อนหิน
มาดูทักษะของคุณน้องในการไต่เขานะครับ แบบอย่าหยุดเลยโดดตุ๊บๆไปเลย
นี่นะครับเรากำลัง เดินลัดเลาะ ก่อนน้ำขึ้นนะครับไปที่ แหลมกระทิงกันนะครับ ต้องมีทักษะการกระโดดหลบน้ำ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ขาไปนั่นเนี่ย คือถึงขั้นต้องก้มไปเลยทีเดียว
ได้ได้ นี่อนุ
มันอยู่ใกล้พระอาทิตย์ใช่ไหมมันก็เลยจะร้อน ทรงนี้ เสื้อกล้ามดีที่สุด นี่มีดอกหญ้าด้วยน้องถ่ายตรงนี้ไหม ชักกล้องออกมาเร็ว <laughs> เราต้องไปให้ถึง ก่อนพระอาทิตย์ตกแล้วก็กลับก่อนพระอาทิตย์ตกด้วย
แต่ระหว่างโอ้ยแม่ลูก แต่ระหว่างทางก็สำคัญเช่นกันเอาค่ะพี่เต้ เป็นไงบ้าง ไม่มองกล้องได้ไหม
อ่ะ มองไปทางพระอาทิตย์เลยตอนนี้เหงื่อแบบอ่อนๆทางโน้นทางโน้นทางโน้นหนึ่ง สอง
ไม่ได้ได้เลยน้องร้อย
สามเอามองไปทางพระอาทิตย์ดิหนึ่ง
โอ้โห
สอง ลืมตาดิ
ไม่ได้ไง
หนึ่งสอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไป
ไหนดูดิ นี่
ไปคนนำเราไปไกลแล้ว
เราจะตามเขา
ไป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  ทางราบทางราบ
โอ้โห
โห เป็นที่ที่ภูเก็ตต้องไม่พลาดจริงๆสำหรับสาย เทรล ไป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  เรานำไปไกลแล้ว ถ่ายรูปแป๊บเดียวหันมาที่ไกลเลย โอ้โหตรงนี้ โคตรสวย แบบว่าได้มาก
เฮ้ยเร็วๆเต้
ไปไปไป
กำลังอัดคลิปอยู่
ฮะ
กำลังอัดคลิปอยู่
นี่กำลัง ออกช่องสามอยู่
ไปไปไป
สวัสดีคุณถาปณีหน่อยเร็ว
คุณถาปานีคือใคร
ไฮ
<laughs> ช่วยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้
อ๋อคุณทัศนี นี่เอามาทาง
คนเยอะมากวันนี้ คนแบบอย่างเยอะ อากาศดีครับวันนี้ พระอาทิตย์เต็มดวง ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
น้องหมาบอกไม่ได้เหนื่อยเลยน้องหมาวิวดี
ต้องผ่าเครื่องสำอางมาถ่ายไม่ได้แน่เลยไปถึงเนี่ย
ไม่นี่น่ากลัวมากถ้าลื่นนี่คือแบบ
มันต้องมีสักคน
โดนออกไปออกไป
เอามีไต่เขาด้วย เอา ได้ไหม เอามา
ไม่หรอยิ่งจับมันนี่นะ
ครับไปเลยครับไปสีขาแล้ว
ทำไมน้องเหงื่อเยอะอย่างนี้
เฮ้ยระวังสายนะอย่างนี้มันลื่นจริงๆ
รอบนี้เราถัดไปตรงนี้จะเป็น4 รอบน่าจะกลับไปถึง
ไปครับคุณน้องไปไปไปมีคนต่อแถวอยู่ ไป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  อย่าสไลด์ลงมานะ พัดเลยนะเนี่ย
ไปไป
โอ้ยว่าทำไมที่จอดรถเต็ม ไปน้อง
ใช่หน้าน้องเลอะหรือเปล่า
ไอเนี่ยอันตรายนะ
ว่าอย่าจับเขาดิ
อ๋อเขาหวังดีอะเขาบอกขึ้นมาบน
ระวังหญ้ามันลื่นนะ
เขากลัวว่ามาไม่สัมผัสตรงนี้
อิจฉาคนนั่งเรือยอชต์ เฮ้ย กระทิงอะไรมันมาเดินแถวนี้วะ คือเมื่อก่อนมันมีกระทิงอะตรงนี้ มันเป็นชื่อต้นไม้ เอาหันกลับมากลางมือ
แน่ใจเขา
เฮ้ย โอ้สวยสวย นี่นะครับ มาถึงแล้วจุดเช็คอินที่เขามากันเยอะๆนี่เลยครับทางขึ้น ที่เขาถ่ายกันสวยๆใส่ชุดสวยๆกูยังงงว่าใส่ชุดสวยมาถึงได้ไง โอ้ชุดกีฬายังลำบากเลย ถ่ายแอปโฟดิวุฒ
โอ้โหยังมีคนขึ้นเร็วอีกเหรอ
ไม่ไป ถ้ามึงจะขึ้นไปตรงนั้นมึงขึ้นไปเลย <laughs>
ถ่ายไม่ถ่ายรูปได้ไหม
เจ็ดเคผู้พิชิตเอาเซน มึงดูเหงื่อซะก่อน กางเกงในเปียกมาแล้วเนี่ย ชิวๆหมายังมาถึง
เดี๋ยวให้พี่ เออ
ต้องได้ครบทุกองค์ประกอบ เอา ง่ายๆก่อนแล้วกันหนึ่งสอง วุฒแม่งวุฒท่าดิ ไอ้เหี้ยท่าแบบคีเอทหน่อยเหี้ยคีเอทหน่อย คีเอทวันนี้วุฒคีเอทวันนี้ <laughs> เดี๋ยวกูทำให้มึงตรงฮะอ๋อนี่ตรงแล้ว
มี4 ขวดในห้องน้ำ2ขวด
กลับกันครับพี่น้อง พระอาทิตย์ตกแล้ว รีบกลับครับ
อ๋อขอบคุณครับ
พี่มานอนนี่อ่ะ
กับพรุ่งนี้
กับพรุ่งนี้
โอ้ตั้งเกมเลยเหรอ
<laughs> ตั้งแคมป์เนี่ย ลื่นใน game over เลยนะบอก
ใช่ใช่ เฮ้ยมันตายเลย
ลื่นนี่คือ game over เลย ไปมาเลย ไปดู
เอาได้
ไปเดินข้างหน้าเลย
ไป
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ไป
<laughs>
โอ้เท่าทรายนะ มันยังขอฟัง
มีความชันระดับ999
ถ้าไม่มีจุดเหยียบที่เป็นหินนะเหยียบนะ เหยียบที่เป็นทราย อันนี้ต้องค่อยๆย่อแล้ว
ก้มต่ำ
ไปทางไหนกันน่ะ
ทางโน้นนะหรือว่าจะมาทางนี้
อย่าพิงอย่าพิง
มาทางนี้ก็ได้ง่ายกว่าลื่นนะตรงนี้ไม่ได้เลยลื่นลื่นลื่น
ดึกดำบรรพ์มาก
โอ้นี่ลื่นมากนี่ลื่นมาก
ไปทางข้างบนหรือเปล่าเมื่อกี้
ตัวนี้ลื่นมาก
วุฒตอนนี้เราอยู่กันที่ ไม่มีใครเล่นกับกูแล้ว
ไอ้เหยินไปทางลำบากทำไมวะเนี่ย
ทางข้างบนหรือเปล่าเมื่อกี้มาทางข้างบน
ไปทาง
ใช่ใช่มันไปได้สองทางแหละ
ไปได้ของทาง
อ๋อตรงนั้นไปไม่ได้เพื่อน <laughs> เมื่อกี้เขาบอกแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหยินมานี่เหยิน
ท่านผู้นำ มาวิ่งเล่น ไม่ได้ ไอ้เหี้ยตอนลงไงเนี่ย ไอ้เหี้ย ขากลับคือ มืดสนิท ถ้าเรามีแฟนถ่ายรูปสวยเราไม่ต้องสวยก็ได้
ใช่
เหี้ย
กูอะนะถ่ายได้แต่ไอ้พุทธอะไม่เคยถ่ายได้ตรงตามที่กูต้องการเลย
เหมือนกันเลยหงุดหงิดตลอด
เนี่ยปัญหาโลกแตกวุฒิมันต้องเข้าใจ
เข้าใจ
ของพี่อยู่ในสวยไหมพี่น้องจะได้ก๊อปปี้บ้าง
ไปแล้วไปแล้ว
เอาทำไมแสงไม่เหมือนกันว่าทำไมมืดว่ารูป
ก็ได้
เออก็สวยดีนะ
อย่า
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ไม่เคยมีอะไรดี
ก็ได้อยู่
ไม่เคยมีอะไรดี
สวยอ่ะ
กระโดดเลยวุฒิโดดเลย
พี่เอาแบบที่พี่อิ๋วบ้าง
กูจะโดดน้ำ
Run.